ลง Turtle Editor ในเครื่องคอมพิวเตอร์ PC กันนะคะ เริ่มต้นเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ code.game นะคะ หรือว่าจะ ค้นหาเอาจาก Google ก็ได้นะคะ ก็พิมพ์ code นี่ค่ะ ก็จะขึ้นมาเลย code.game เข้ามาที่เว็บไซต์ code.game นะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะTurtle Editor อยู่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ก็จะใช้เวลาดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งนะคะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ไปที่ โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดเก็บไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลยค่ะ ก็จะใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่นะคะ โอเค เท่านี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการติดตั้งโปรแกรม Turtle Editor เรียบร้อยแล้วค่ะ